ถ้าพูดถึง คณะศึกษาศาสตร์นะครับ ชื่อเราเต็มๆคือ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา ตัวกำหนดพันธกิจหลักอย่างหนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษานั่นก็คือมุ่งที่จะสร้างและพัฒนานวัตกรรม เพื่อพัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนาวิชาชีพครูเป็นสำคัญด้วย ซึ่งคณะเรานะครับมีจัดการศึกษาสองระดับครับ ก็คือระดับปริญญาตรี และก็ระดับปริญญาโทสำหรับระดับปริญญาตรีเราเพิ่งปรับปรุงหลักสูตรจะเริ่มใช้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเดิมเนี่ยเราจะมีหลักสูตรระดับปริญญาตรีทั้งหมด หก สาขาวิชา ซึ่งประกอบด้วย สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คอมพิวเตอร์ศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และก็วิทยาศาสตร์ทั่วไป สำหรับระดับปริญญาโทนะครับ มีเพียงหลักสูตรเดียวก็คือ หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้ปรับปรุงหลักสูตร ในระดับปริญญาตรีนะครับ เราพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีก รวมทั้งสิ้นเป็น เก้า วิชาเอก สำหรับ สาม สาขาวิชาเอกที่เราได้เพิ่มเข้ามานะครับ วิชาเอกแรกก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างคณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษากับคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ พัฒนาหลักสูตรเป็นวิชาเอกเกษตรศาสตร์ ส่วนอีกสองสาขานั้นนะครับ เป็นวิชาเอกการประถมศึกษา และก็วิชาเอกสังคมศึกษา ทั้งเก้าวิชาเอกนี้นะครับ อยู่ภายใต้ชื่อหลักสูตรเดียวนะครับ คือหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ลูกศิษย์เราบัณฑิตเราสามารถที่จะสอบบรรจุนะครับ ในการที่จะเป็นครูผู้ช่วยหรือเป็นข้าราชการครูเนี่ยนะครับ ได้ในอัตราที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ ซึ่ง สองสาม ปีที่ผ่านมานี่เป็นที่พูดกันนะครับ ในหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับ ในในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับ ก็ให้การยอมรับหรือแม้แต่ตามโรงเรียนต่างๆนะครับ เขาก็ยอมรับในคุณภาพของบัณฑิตของเรานะครับ ว่าเราผลิตบัณฑิตได้ตอบโจทย์กับวิชาชีพที่เขาต้องการจริงๆ จุดเด่นของหลักสูตรนี้ก็คือเป็นหลักสูตรที่ อิงสมรรถนะ เป็นหลักสูตรที่เราผลิตและพัฒนาให้บัณฑิตของเราเนี่ยครับ มีสมรรถนะที่เพียบพร้อมในการที่จะไปประกอบวิชาชีพนะครับ อย่างเต็มสมรรถนะ สิ่งที่เราอยากจะเห็น ครูที่มีความแตกต่างจากที่ผ่านมา ก็คือเป็นเป็นครูที่สามารถที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพอันนี้คือสิ่งที่เราเราอยากจะเห็นบัณฑิตของเราในยุคใหม่ด้วยหลักสูตรนี้นะครับ เรายังอยากจะเห็นการที่นักศึกษามาเรียนที่นี่นะครับเรียนอย่างมีความสุขนะครับเรียนในบรรยากาศที่เป็น ดิจิทัลนะครับให้มากที่สุดนะครับเราได้จัดวางไว้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของห้องสมุดดิจิทัลนะครับ สิ่งที่อยากจะ ย้ำก็คือว่าเด็กเราที่นี่นะครับจบไปนะครับ สามารถที่จะสอบบรรจุนะครับในอัตราที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจนะครับเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยระดับเดียวกันในในพื้นที่เดียวกันส่วนนี้นะครับซึ่งเราได้รับการ ชมเชยนะครับโดยเฉพาะในภาพของ คณะกรรมการการศึกษาในระดับจังหวัดนะครับ ก็ก็ชมเชยว่าเด็กเรานะครับสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหลังจากที่มาเรียนรู้ที่นี่นะครับได้มาศึกษาที่นี่ พื้นที่เรียนอยู่ใกล้บ้านนะ ค่าใช้จ่าย ต่ำกว่าที่อื่นนะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าเรามีคุณภาพสิ่งที่เราจะอยู่ได้ก็คือในเรื่องของคุณภาพครับบุคลากรของเราทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ มุ่งที่จะพัฒนา คุณภาพในเรื่องของการผลิตและพัฒนาครูให้เกิดขึ้นที่นี่นะครับ